ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำอาหารในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์อย่างละอย่างเลยนะคะ
มีอะไรบ้างเนาะมีกี่อย่างอาหารของเรา
อย่างที่หนึ่งก็คือกุ้งแช่น้ำตาค่ะของหนูเองอันนี้นะคะ
อื
กุ้งแช่น้ำปลาอันนี้ก็คือตกแต่งจานนั้นเรียบร้อย
ม
แล้วก็
แล้วก็มี
แซลมอนแซลมอนอันนี้ก็ราดน้ำจิ้มแล้วนะคะ
แซลมอน
เรียบร้อย ส่วนอันนี้นะคะก็คือนักเสียดายอย่างเราก็คือหัวกุ้งค่ะ จากการที่ทำกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็เอามาทอดกรอบๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือหนังปลาแซลมอนก็ไม่ได้ทิ้งสักอย่าง
ก็เป็นหนังแซลมอนด้วย มีหอยแมลงภู่เกือบลืมเลยเมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็หอยแมงภู่ เกือบลืมแล้วเมื่อกี้หอยแมงภู่นะคะเนื้อดูดิ
อืม
เด้งๆดึงๆดังๆเลยดูชิม
อืมแล้วก็
แล้วก็มีกุ้ง
กุ้งแม่น้ำ
แม่น้ำแล้วก็น้ำจิ้มสูตรเด็ดของหนูเอง
อืมแล้วก็มีผัก
แล้วก็มีผักแก้มนิดๆหน่อยๆนะคะ
แล้วก็มีหอมเจียวด้วยหอมเจียวเราอยู่ไหน
หอมเจียวเราอยู่เนี่ย
<laughs> หอมเจียวแบบไม่ไหม้ <laughs> เอาไปกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
กับกุ้ง
กินใส่กับกุ้ง
แต่มันก็ได้
ไม่ขมใช่ไหม
มันก็ขมนิดๆแต่มันก็อร่อย
เอานะเอออร่อยอร่อย
อืม ก็ได้อยู่
มาแล้วเราจะไปกินกันแล้วทุกคน
เราจะไปกินกันแล้วนะคะเพราะหนูหิว
ไปไปกันเลย
<laughs> บ๊ายบาย
อืม